ไม่บอดทำไงให้เล่นกีตาร์ไม่บอด เคล็ดลับคือมีอยู่2อย่างอย่างแรกเลยคือเวลาเรากดสายนะครับเราอย่าไปกดตรงกลางๆช่องส่วนใหญ่แล้วเวลาเราดู chord chart ที่เขาเขียนมาว่าคอร์ดไหนกดยังไงเวลามันมีช่องอย่างเงี้ยเขามักจะมีจุดมา mark ให้เราตรงกลางๆช่องเราก็เลยกดตรงนั้นแต่ว่าตรงนั้นน่ะเวลาที่เรากดเข้าไปแล้วมันจะแบบ มันจะแป๊กง่ายนะครับก็ภาษาต่างประเทศเรียกว่า buzz B U Z Z buzz อย่างนี้ เคล็ดลับคือกดชิดชิด fret นี่มันก็จะไม่บอดแล้วเวลากดชิด fret แล้วเราก็ไม่ต้องออกแรงเยอะ ออกแรงน้อยๆมันก็จะไม่บอดแล้ว ประมาณนี้นะครับอีกอันนึงคือเวลาที่มันบอดสายล่างเพราะว่านิ้วไปโดน เราก็ต้องทำให้นิ้วมันไม่โดน ทำแบบนี้ตึ้ง ก็จะไม่บอดแล้ว นะ get นะ พอแล้วน้องๆที่ชอบดนตรีนะครับน้องๆที่อยาก upskill ด้านดนตรีกดติดตามช่องนี้ไว้เลย The Way Artist Intern Camp เจอกัน